ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ การมื้อนี้ที่มารีวิวหรือว่าอัปเดตนะครับข้าวนก นะครับข้าวนกให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวแล้วแล้วครับ ตีแล้วฟาดแล้วเอาขึ้นมาบ้านแล้วพี่น้อง นี่ครับ ฟัดเรียบร้อยครับ แม่บ้านฟัดให้เรียบร้อย คัดเรียบร้อยครับเอาเม็ดลีบออกแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ
นะครับนี่คือข้าวเม็ดมะเขือครับ ที่หลายๆท่านเพิ่นโทรมาเนาะ ผู้ใหญ่น้อยเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องฟาดเรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นบ้านแล้วหมู่บ้านนี้ มื้อนี้ก็เลยมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดสนใจนะครับ ในการส่ง นะครับก็กิโลละสามสิบบาทครับพี่น้อง กิโลละสามสิบบาทกิโลละสามสิบบาทนี่ยังบ่ได้รวมส่งเด้อครับ เอ่อเขาเจ้าคิดเป็นกิโลครับสั่งน้ำหนักเอา เอ่อไกลใกล้เขาก็คิดไปคนละอย่างครับ แต่ตามที่ผมส่งปีที่แล้วนั้น ไกลสุดก็บ่เกินตกไปโลละสี่สิบบาท นะครับตกไปกิโลละสี่สิบบาทประมาณนั้น นอกนั้นก็อยู่กิโลละสามสิบห้า สามสิบเจ็ดบาท นะครับอันนี้บวกรวมส่งแล้วก็อยู่ประมาณนั้น มองใกล้มองไกลครับ อันนี้คือข้าวเม็ดมะเขือนะครับปีนี้ได้หลายเติบอยู่ครับ ก็พอที่ได้ส่งให้ทางพี่น้องผู้เพิ่นต้องการอยู่ดอกเนาะ นะครับ นี่ ให้แม่บ้านเพิ่น ฟัดให้เรียบร้อยครับ เป็น ฟัดแล้วคัด ฟัดแล้วคัดแล้วครับ ใส่กะละมังไว้ก็ยังเหลืออีกอยู่ครับอีกส่วนหนึ่งก็สิคัด ฟัดอีกต่างหากแต่ว่าก็สิคันพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ข้าวเม็ดมะเขือไปให้นก นะครับหรือไปให้นกไปให้ไก่ก็ โทรติดต่อผมได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้เนาะ เออก็สิขอ ที่อยู่พี่น้องแล้วก็สิส่งไปให้ครับ แล้วจังใดแต่ละ พี่น้องแต่ละคนสิเอาหน่อยเอาหลายปานใดเดี๋ยวผมก็สิ แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่า ส่งไปจังหวัดนี้ส่งไปจังหวัดนี้มันติดไปถือไปโลเท่าใดครับ นี่ข้าวเม็ดมะเขือครับ เอาหมดจังไดมาขึ้น <laughs> ไตไว้เถอะ <laughs> เอานี่ข้าวเม็ดมะเขือพี่น้อง ปีนี้ผมได้หกกระสอบครับพี่น้อง ก็จะมือแน่พุ่นครับ สอบยูเรียครับ สองแล้วก็สอบขาวอีก แต่อยู่ทั้งบ้านก็มีครับพี่น้อง อยู่ทั้งบ้านก็มี ก็จะมีพอได้ส่งให้ทาง พี่น้องผู้เพิ่นสนใจอยู่ดอกนะครับเอาไปให้นกเขาเฮา นะครับเป็นข้าวเม็ดมะเขือเม็ดน้อย นะครับก็ นี่ครับเม็ดเพิ่น เอาข้าวเม็ดมะเขือนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ อยู่ในคลิปนี่แหละนะครับพี่น้อง แล้วก็ที่ พูดเดี๋ยวจักโลจักโลเดี๋ยวผมจัดส่งไปให้นะครับ ส่วนรายละเอียดหยังก็จังโทรคุยกันเนาะ นะครับฝากไปถึงพี่น้องผู้เพิ่น เคยโทรมาแล้วก็ผู้ที่ต้องการอยากได้ข้าวเม็ดมะเขือนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ ข้าวเม็ดมะเขือครับต้องการก็โทรมาครับ สวัสดีครับ